แอนถามบ่แต่งกับบ่ค่อยปานใดเพิ่นว่า
อิหยังก็
บ่ค่อยแต่งหน้าติป๊าด ข่อยเบิ่งหน้ากันน่ะเอื้อย อามีนาเอื้อยอามีนามานี่รัก
มันก็ธรรมดาล่ะไก่งามพอฝนคนงามพอ
ป๊าด
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าต้องถึงมือป้าใหม่สิครับบอสบอยแม่ไม่ยอมอยู่แล้ว เมื่อมีคนบางคนมาแซวนะครับ หาว่า เมียบอสบอยนี่ไม่สวยไม่แต่งหน้าก็งั้นงั้นแบบนี้ก็ต้องร้อนถึงพ่อบอยบอสบอยสิครับสำหรับพ่อบ้านคนรักเมีย งานนี้ก็ต้องฟ้องแม่ป้าใหม่สิครับ ไปดูไปชมนะครับ บอกเลยว่างานนี้สนุกนะครับ
โอ้ยผัวข่อยละหอดบ่อยากให้ข่อยแต่งอีหยังพุ่น
เออ
ข่อยย่ำข่อยนอนน้ำเล่าข่อยพยายามสิแต่งหน้าแล้วก็บ่อยข่อยไปลบออก คันข่อยงามกว่านี้ข่อยไปประกวดนางสาวไทยแล้ว MUT
โอ้ยตัวเองก็เป็นนางสาวไทยในใจเขาแล้วแหละ
เห็นบ่ ตา
ไปแข่งอีลุ่นฟ้าบอก
บ่ละ
ร้านเมนี่นาไหม
ก็อยากพอแล้วเด้เอื้อยอามีนาเจ้าอันนี้อามานี่อามันอามีนา มาหาข่อยแหน่มาเจอกันแหน่
ความหล่อความสวยมันกินบ่ได้ดอกพี่น้องมันก็หล่อก็สวยพอไปวัดไปว่าได้อยู่ก็บ่ได้ขี้ร้ายทายเปคักปานใดดอกบอยศิริชัยก็ห่างเที่ยก็มีคนท้วงข้อยว่าหน้าใหญ่
โอ้ย แม่นอยู่ อืม
หน้าใหญ่ข้อยก็โอ้ ใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกเฮาก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วสร้าง อันนั้นอันนี้ให้มันเป็นประโยชน์กับ
แม่นอยู่จังหน่อย
โลกมนุษย์อยู่
เฮาก็ยัง
สร้างงานสร้างอาชีพให้คน
แม่นอยู่
อยู่จั่งซี้แหมครับผมก็เลย ก็บ่ได้ไปเฮ็ดความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองผมก็เลยคิดว่าผมมีประโยชน์ ในความเป็นมนุษย์ของผมอยู่
ดื่ม
เนาะ
สำหรับแอนแอนคิดว่า
เฮาก็งามในแบบของเฮาเราก็บ่ได้
ใช่และ
โอ้ยครบ 32 ประการเฮา
ทุกคน หนูอ่ะอยากให้มันเป็นธรรมชาติคือความเป็นธรรมชาติของคนเฮา
แต่ผมบอกแล้วไปเสริมนมแล้วก็เครียดให้ผมเด้อผมสิบอกให้เลย
มันสิมีมุมทั้งงามและบ่งามทุกคนสิได้เห็นแอนในทุกๆอิริยาบถ ถ้าไม่งั้นน่ะอยู่ข้างนอกแอนอาบน้ำหรือแอนก็ต้องแต่งหน้าจัดเต็มขึ้นขนตาทุกครั้งมีสร้างแต่งหน้ามานอนนำแล้วแต่อันนี้ก็คือเราอยากให้ทุกคนเห็นเราในหลายๆอย่างหลายๆมุมว่ามันก็มีบ้างที่มันไม่สวยมันก็มีบ้างที่มันเอ้ยมือนี้บ่ได้แต่งหน้าเอ้ยมือนี้บ่ได้
มันก็ธรรมดาคือคนธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
สระผมเอ้ยมือนี้บ่ได้เขียนคิ้วจังซี่ เอ้ยมือนี้เห็นกาเห็นฝาคือทุกคนจะต้องเห็นตรงนั้นเพราะมันคือความเรียวและความธรรมชาติ คือธรรมชาติคนเรามันไม่มีใคร perfect 100%
ไม่พัชรี มีคนมาหวันคอมเมนต์ว่าเมียข่อยผู้ให้แหม
บอกเขาไป
คันบ่แต่ง คันบ่แต่งก็บ่ปานใดเนาะพะนะ
อ้ายข่อยสิบอกเด้อ
เออบอก
เออ
เจ้าต้องยอมรับว่าเมียเจ้าผู้ให้
เออ
ว้าย เป็นไงไหม
ข่อยบอกแล้วว่ามันความสวยมันวัดกันบ่ได้ เจ้าเสียบ่ว่าข่อยออกไปใส่กับเมียตุกเนี่ยเขาบอกให้ข่อยว่า
เออ
และเธอบ่ต้องแต่งหน้าก็ได้คือเธอสวยแฮงแต่งหน้าบ่ต้องงามแฮง
เออ
แล้วบัดนี้นี่แอนอรดีนี่
เออ
เออ
เราผู้ให้
เออ
เจ้าต้องเข้าใจเจ้าต้องยอมรับตรงนี้
บ่ข่อยสำหรับข่อยนี่คืองามที่สุดแล้ว
เจ้าอย่ากัดฟันเว้าหัวหน้า
เจ้าอัน ด่าให้ข่อยแหน่
ดาวผู้ใดข่อยบอกแล้ว
เขามาคอมเมนต์ว่าเมียข่อยแหม
เอ๊ะ ว่าเมียเจ้าผู้ให้เนี่ย
เออบ่เขาว่าบ่ปานใดเนาะคันบ่แต่งหน้าว่าซั่น
มี
ข่อยไลฟ์สดอยู่นี่
เนี่ย โอ้ยข่อยก็พากันเว้ากันอยู่ว่าอันจังสี่แล้วแนวเกิดมามันบ่คือกันเนาะ
มันบ่คือกันเนาะ
เออคนมันบ่คือกันเนาะสิเฮ็ดจังใดล่ะ
เออ
กะไก่งามบ่ขนคนงามบ่แต่งแล้ว
โอ้
ส่วนแอนอรดีบ่แต่งหน้าบ่เป็นตาเบิ่งบัดซั่วข่อยสิบ่ได้มุดดินอยู่
โอ้ยกูจะเก็บเงินพาเมียกูไปเกาหลีก่อนดอก
บอกข่อยมาอีกแล้วบอกว่า ลูกบอยปากสวย ลูกแอนปากไม่สวยพะนะเอาอีกแล้ว นี่มันหยังอีก
มื้อนี้มื้อหยังบุสู
เว้ย
อันอ้ายอัน ไลฟ์สดพอดีเขาเอารูปวาดอะโรงแรมมาให้เบิ่งแล้วทีนี้เพิ่นก็คอมเมนต์ว่าอันบ่ย้านฝนตกติพะนะมันคือโล่งแท้ว่าซั่นบ่ย้านฝนสาดแต่เอามันก็สาดอยู่แล้วฝนมันบ่ได้ตกซุมื้อดอกเฮาก็บ่ได้ไปยืนตากฝนดอกซั่นดอก
จ้ะ เออเออเออ
เฮาเป็น <laughs> มันเฮาว่าฝนตกก็สิไปยืนตากฝนติเนาะแม่นบ่ซั่นมันก็อาจจะ
มันนี่มีอยู่จังสี่ตัว
ติ
มันนี่มีอยู่ คนเฮ็ดบ่เว้าคนเว้าบ่เฮ็ด
เออมันแม่นอยู่
ล่าสุดเจ้าโพดลงนั่นเขามาบอกเจ้าว่าหยังก่อ
เขาบอกให้ข่อยเช้าเว้าคำหยาบพะนะ
เออ เจ้าบอกเขาวางไหน
อย่ามาเตียง
<laughs>
ล่าสุดจะไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไม่รู้จะให้มาดูอะไร ข่อยไล่สดว่าหันเราไม่ใช่นึงเขามาว่า
เออ
ให้ดูอะไรไลฟ์แล้วให้ดูอะไรไม่มีอะไรให้ดูนะ ข่อยเลยว่าเอามึงเขามาเบิ่งไอ้สั่นบอกแม่ไปภาษาลีมึงเขามาเบิ่งกูบ่
อันนี้มันก็บางคนดอกหลาได้ก็เว้าพอได้หัวซื่อๆบ่เป็นหยังดอกเฮาก็มองผ่านเนาะเฮาก็ด่าในใจแต่ว่ามื้อนี้อ้ายเจอหลายคำถามหลายอ้ายก็เลยเป็นโพโวเพเว
ว่าข่อยไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวหัวแล้วข่อยบอกไป เริ่มว่ามั่นใจในความสวยเมียแล้วจี
อ้าย ฮะ อ้ายว่า
เริ่มว่ามั่นใจในความสวยเมีย
เริ่มเจ้าเริ่มว่ามั่นใจข่อยติ
เอา ข่อยพอใจเด้ตั้งแต่ยามนอนนี่แล้วแต่งหน้ามานี่ข่อยไล่ขาไปล้างออกข่อยอยากเอาความธรรมชาติ
โอ้ยเจ้าบ่คือข่อยหัวข่อยนี่ ข่อยแต่งหน้าแล้วปึ๊บผัวข่อยมึงอย่าล้างหน้าเด้อมึงแต่งหน้าเป็นตะเบิงข่อย
แอดมินนะครับบอกเลยว่าทุกวันนี้ความหล่อความสวยหรืออะไรต่างๆนะครับมันอวดอ้างกันไม่ได้นะครับมันต้องวัดกันที่ความสำเร็จของชีวิตว่า ในความสำเร็จของชีวิตแต่ละคนเนี่ยใครที่สำเร็จนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ น่าจะมาอวดอ้างสิ่งที่น่าจะพูดถึงมากกว่าใน เรื่องของหน้าตานะครับทุกวันนี้บอกเลยว่าสวยไม่สวยก็มันแต่งเติมได้นะครับบางครั้งเนี่ยทุกวันเนี่ยมันแต่งเติมดังนั้นสิ่งที่มาวัดกันนั่นก็คือความสำเร็จในชีวิตก็ต้องดูว่าบอสบอยกับซอแอนเนี่ยเขาสำเร็จในชีวิตอะไรมั่งนะครับ แม้ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตดังนั้นการที่มาติติงกันมันเป็นการบูลลี่กันนะครับซึ่งทุกวันนี้เขาไม่นิยมให้ บูลลี่กันนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นใครๆทั้งนั้น ดังนั้นในประเด็นนี้ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับสำหรับในส่วนตัวแอดมินนะครับเอาความสำเร็จมาว่ากันดีกว่านะครับบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมันเป็นสิ่งที่แตะต้องได้แฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์กับประเด็นนี้เข้ามาได้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเวลาศิลปินไลฟ์ไม่ว่าเฉพาะ บอสบอยซอแอนนะครับหรือว่าใครๆก็จะเจอคอมเมนต์ที่แขวะคอมเมนต์ที่ลักษณะที่ว่าทำให้จิตใจมันปั่นป่วนนะครับทำให้มันเสียความ รู้สึกหรือว่ามันหงุดหงิดนะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับบอสบอยกับซอแอนก็ตอบแบบฮาๆไปนะครับดูด้วยความบันเทิงดูด้วยความสุขนะครับ